เอาสบายดีทุกคน อุ๊ย <laughs> สบายดีจ้า คันยุงกัดบ่จ้าคะนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ามื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเข้าครัวจ้า เพราะว่าไปพาน้องอลินไปอันเบิ่งสัตว์พวกม้าช้างอหย่างนั่นแหละมาแล้วก็อันจักสิกินหยังก็เลยเออแวะตลาดซื้อปลามาตัวนึงเนาะพี่น้องมาแบบต้มซดน้ำร้อนๆจังซี่นะมื้อนี้โอ้คือเป็นสิวอะนั่นแหละก็เลยสิพามาเข้าครัวเนาะมื้อนี้ก้อยก็ได้เตรียมล้างปลาล้างหยังไว้แล้วแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าครัวหุงข้าวเนาะบัดนี้ไปะไปเฮ็ดนำกันเลยพี่น้องลงมืออ่ะเราก็มาล้างไอ้ตะไคร้นะทุกคนใบมะกรูดมะนาวจ้า ซื้อมาค่ะ อันนี้ซื้อมานะคะแล้วก็มาทำการล้างจ้าอันนี้ก็แม่นหัวข่าเอ้ยแม่นหัวสิงไคเนาะพี่น้องก็ทุบๆเลยอุ้ยเสียงดังใช่ปะข้างห้องสิหายบ่เนาะบัดบ่หายดอกเนาะที่เขาเจ้าเฮ็ดยังบ่เกรงใจเราเลยเว้ยนี่ข่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิซอยนี่ใบมะกรูดหม้อนี่เนาะหม้อกระทะหม้อกระทะแบบสู้ชีวิตขนาดพี่น้องนี่มะนาวสองหน่วยลืมซื้อมะขามเปียกมาทุกคน อันนี้ก็เป็นปลาปลาที่ก้อยซื้อมาปลานิลนะคะ ตัวหนึ่งแปดสิบบาทจ้า นี่มา มาก็ใส่นี่เลยพี่น้องกำลงไปเลยจ้า นี่ใส่ลงไปในน้ำร้อนเลย อุ๊ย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 อายถือกล้องทุกคน <laughs> แล้วก็ใส่ปลาลงไปโลดปลานิลตัวหนึ่งเนาะนี่ต้มเลยเดี๋ยวใส่อันนี้ลงไปน้ำจักหน่อยแล้วจังใส่อีกตอนที่เราปรุงเนาะทุกคน ลืมไปว่าต้องใส่กระเทียมนะ <laughs> ความจริงบ่ใส่ก็ได้เนาะกระเทียมแล้วก็สิใส่กระเทียมให้มันหอมนี่ทำการทับไปโลดใส่ลงไป ใส่อันนี้ด้วยจ้า เกลือนะคะ เกลือ เกลือเด้อ นี่เด้อ ผงนัว น้ำตาลหน่อยนึง พอก่อน ลืมซื้ออันผักหอมทุกคน ผักหอมแบบหอมรวมค่ะนะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บข้างนอกนะ นี่ อันนี้ก็เป็นพริก <laughs> พริกอันปลูกแต่ก่อนมันงามๆเลยทุกคน มีพี่น้องบอกว่าปลูกผักกินเองไหมสาวก้อย ปลูกใส่กระถาง ปลูกแล้วมันบ่ขึ้นเนาะพี่น้อง มันเนี่ยมันบ่ถึกแดด เนี่ย มันเป็นแบบนี้เนาะ มันห่มตลอดนะ มันก็เลยเปื่อยเนาะ อันนี้กับพริกก็จักสิได้กินหรือบ่กิน เพราะว่าแม้มัน <laughs> บ้านก้อยเอิ้นแม้ แม่กินใบมันเบิดเลย นี่ต้นมะเขือเทศ นี่มะเขือเทศ อันนี้กะหมากสตรอเบอรี่ นี่ <laughs> ว่าสิเอาผักหอมที่อันซ้ำๆไว้นี่ ความจริงซ้ำไว้หลายเด้อ แต่มันบ่ขึ้น ขึ้นแล้วมันเปื่อยนะ นี่ เอาดอกมานำนี่แหละ เอาไปใส่จักหน่อยเพราะมันหอม เบี้ยมันขึ้นมานี่แบบ มีโตอีหยังกินเต็มไปเลยนี่ แต่ก็หลายหลาย นี่พี่น้อง ปลามันน่าสิสุกแล้วแหละ ก็ก็ได้ดับไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิใส่ดีเลยค่ะ อันนี้เป็นผักหอมที่เราปลูกนั่นแหละ คือก้อยหันเอาลงไปปลูกหลายๆนะ แบบเวลาซื้อมาเป็นกำแบบนี้นะ แต่ว่ามันหักเปื่อยเนาะทุกคน มัน มันบ่ค่อยมีแดดนะ มองนี้มันเป็นแบบบ้านเช่าอะเนาะทุกคนเนาะ มันจะเป็นแบบหลังคาทึบไปเลย มันก็เลยบ่ค่อยขึ้น อืม นี่ มาซิมก่อน ขออนุญาตซิมก่อนนะจ๊ะ มันกะแบบว่าบ่ส้มเนาะ <laughs> นี่ ยังบ่ทันใส่มะนาว แล้วมันขาดอีหยังจักอย่างก้อยบ่ได้ใส่มะเผ็ดเนาะ เพราะว่าสิให้น้องไอรินกินนำ ให้น้องต้มเพื่อน้องไอรินนำ ตักแบ่งให้น้องไอรินก่อนจังใส่มะเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่มะนาวกันเลยจ้ะ นี่มะนาว บีบลงไปเลยพี่น้อง จักสิส้มหรือบ่ มะนาวกะเหลือซ้ำนี้ ตอนนั้นให้พ่อน้องไอรินลงไปซื้อให้เนาะ ก็เลยพอน้องไอรินถามว่าสิเอาหยังแน่ ก็เลยบอกว่าเอ้ยเอาแค่ปลากับมักแตงเลยเห็นมักแตงอยากกินแต่มักแตงหั้นนะ ก็เลยลืมไปว่ามันของมันเบิดในตู้เย็นบ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลายละ เอออู้ตาย อืมลงไปทั้งเปลือกเลยบัดนี้พี่น้อง จักสิส้มหรือบ่เด้อ ปกติก้อยก็สิซื้ออัน อันนั้นเนาะมะขามเปียกมาพร้อมก้อยลืมว่ามันเบิดแล้ว แล้วก็ผักหอมรวมก็ยังบ่ได้ซื้อพี่น้อง นี่พี่น้องต้มปลาของก้อยกันแล้วแล้วได้บัดนี้ มะนาวใส่หลายปานนี้ยังส้มเนาะพี่น้อง ความจริงต้องใส่มะขามเปียกยังแซ่บเนาะ อันนี้ก็พอกินได้ <laughs> พอกินได้บ่แซ่บปลายแต่ก็พอกินได้ แล้วก็สิแบ่งให้น้องไอรินแล้วจังใส่มะเผ็ดเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้กินให้เบิ่งได้มื้อนี้เพราะว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดอีหยังหลายๆอย่างอยู่ เดี๋ยวสิอาบน้ำให้น้องไอรินก่อน เอาแล้วเนาะพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่มื้อหน้าเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับมื้อนี้ก็สำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย